สวัสดีครับ ผมนายเชษฐ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งแล้วก็การใช้งานนะครับ เจ้าตัว โมดูลหรือแพ็กเกจที่ชื่อว่า Pydantic นะครับ เจ้าตัว Pydantic เนี่ยนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจของฝั่ง Python นะครับที่ใช้ในการทำเกี่ยวกับเรื่องของ Data Type นะครับ ซึ่งมันมีความสามารถไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกตัว Type Validation นะครับ เรื่องของการที่เราจะเขาเรียก manipulate ข้อมูลนะอย่างตัวอย่างเช่นมุดเรามีโมเดลอยู่ตัวหนึ่งถูกไหมครับ เราอาจจะสร้าง Data Type นะครับหรือ Data Class เนี่ยขึ้นมา แล้วเก็บข้อมูล แต่บางทีเราต้องการจะแปลงไอตัวโมเดลเหล่านั้นนะกลับไปเป็นลักษณะของ JSON หรือทำการดึงตัว JSON Schema ออกมา หรือทำการเช็คว่า type มันถูกต้องไหมนะครับสามารถสร้างเงื่อนไขหรือการทำ custom data type พวกนี้นะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยไอตัว Pydantic เนี่ยก็จะเป็น library ที่จะมีความสามารถเหล่านั้น เอาละเพื่อเห็นภาพนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาติดตั้งแล้วก็ลองใช้ไปด้วยกันนะครับ ก็เบื้องต้นก่อนนะครับก็เข้าเว็บไซต์ Pydantic ซึ่งที่ผมต้องสอนตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะโยงกับเจ้าตัวเขาเรียก Fast API ซึ่ง Fast API เนี่ยก็จะเป็นตัว Web API หรือเป็นพวก RESTful API นะครับ ซึ่งมันก็จะมีpart ที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำ Data Validation เช็คว่า Request ที่ยิงเข้ามาเนี่ย Data Type ถูกไหม การก่อนที่บันทึกข้อมูลลงพวก Database ผ่าน ORM พวกเนี่ยถูกหรือเปล่า เจ้าตัว Pydantic เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยจัดการตรงส่วนนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้เบื้องต้นก่อนนะครับ ผมได้ทำการ new folder ขึ้นมาที่ชื่อว่า hello Pydantic นะครับ ซึ่งก็อันนี้คือหน้าตาของมันนะครับ คราวนี้เนี่ยไอตัวโค้ดเนี่ยนะครับถามว่าจะทำยังไง เดี๋ยวผมจะทำการ submit นะครับ ขึ้น GitHub แล้วก็ทิ้งโค้ดนะครับ ไว้ที่ใต้ลิงก์นะของ YouTube ตัวนี้แล้วกัน ก็ลองเช็คจาก description ของ YouTube ตัวนี้นะครับ เอาละยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนเลยกันนะครับ ก็เบื้องต้นก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ stop โค้ดที่มีอยู่ก่อน แล้วก็นะผมขออนุญาตออกก่อน ผมใช้เจ้าตัวที่เป็นตัว pip env นะครับ หรือเป็นตัว Python package นะครับ manager ของทางฝั่งของ Python ตัวหนึ่งอ่ะ ซึ่งมันทำการจำลองนะครับเรื่องของ virtual environment อะไรได้หมดเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตที่จะเคลียร์ทุกอย่างทิ้งก่อน เพื่อเริ่มต้นจากศูนย์ แล้วก็ผมก็จะมีไฟล์ชื่อว่า main.pip นะ ผมก็จะลบทุกอย่างทิ้งด้วย หลังนั้นผมเปิด terminal ขึ้นมานะครับ ก็บน VS Code ผมจะทำการพิมพ์คำว่านะครับ pip นะครับ env ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่ลงตัวนี้ก็สามารถที่จะ pip install pip env ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดลงแล้วเนี่ย ก็หลักการง่ายๆคือผมจะ pip env แล้วก็ shell นะครับ เพื่อทำการให้มันสร้างตัว virtual นะครับ environment ของตัวโฟลเดอร์นี้ขึ้นมา แล้วก็เริ่มให้มันติดตั้งเจ้าตัวแพ็กเกจเพิ่มก็คือ pip นะครับ ผมขออนุญาต shell ไปก่อน shell นี่โอเค อันนี้ก็จะอารมณ์เหมือนกับ cd เข้ามาในโฟลเดอร์ที่เป็น environment ของโฟลเดอร์นี้เองนะครับ เช่นมันก็จะล็อกไว้เลยว่าใช้ Python เวอร์ชันอะไร แล้วก็แพ็กเกจของเราเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันอะไร ผมก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วกัน วิธีการลงก็ pip env นะครับ แล้วก็ install เพื่อง่ายมันเหมือนกับเอาตัว pip กับเจ้าตัว virtual environment มายำกันนะด้วยตัวซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า pip env นะครับ คราวนี้การลงก็ง่ายๆ ก็ก๊อปเจ้าตัว Pydantic เนี่ยนะครับมาใส่ก็ enter ครับ จากนั้นเดี๋ยวก็มันก็จะลงให้นะครับ ก็เห็นว่าอันนี้ก็จะลงเป็นเครื่องหมายดอกจันคือเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ผมกลับมาที่ main นะครับ คราวนี้ ผมจะเริ่มอธิบายนะครับแบบ copy step by step นะครับ จะเห็นภาพง่ายขึ้นเลยนะครับ ก็เบื้องต้นก่อนมันก็จะมี part ที่ชื่อ example ตรงนี้นะครับ คุณสามารถลอง copy ตรงโค้ดบริเวณนี้มานะครับ copy แค่นี้พอนะครับ มันก็จะเป็นการ อธิบายให้คุณฟังว่าเออโอเค เดี๋ยวคุณทำการ import นะครับ เจ้าตัวที่ชื่อว่า base model ซึ่ง base model เนี่ยจะเป็นคลาสพื้นฐานเลยของตัว Pydantic นะครับ ที่ทำให้ตัวคลาสปกติของคุณเนี่ยสามารถใช้ความสามารถของพวก validation นะครับ พวกการทำ validator หรือการ แปลงข้อมูลเป็น JSON ได้ ซึ่งเอาล่ะ ทำงานยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อันนี้ก็มาเสร็จปุ๊บ ก็จะเห็นว่าก็จะมี field นะครับ ID name ให้มองว่าเหมือนกับ data class ทั่วๆไป ตัวนี้ก็จะเป็น sign up นะครับ ที่เป็น timestamp ว่าทำการ สมัครมาตอนกี่โมง optional ก็คือเป็นเขาเรียกว่า จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก็เป็นเวลานะครับ เป็น timestamp เป็นว่าเป็น timestamp แล้วก็ friend นะครับ ในเคสนี้ก็จะเป็น list ที่เป็น integer คือน่าจะเป็น ID นะครับ เอาล่ะ ส่วนนี้คือข้อมูลเขาเรียก dummy ข้อมูล fake ของมันว่า โอเค เดี๋ยวทำการโยนเข้าไป อันนี้จะเป็น syntax ที่ชื่อ asterisk นะครับ เป็น double asterisk ก็คือ ใช้ในการกระจายข้อมูล dictionary แบบนี้นะครับ ให้เป็น multiple argument ถ้าเกิดเป็นตัวเดียวเนี่ยจะใช้กับ array แต่นี่มันเนื่องจากมันเป็น dictionary ก็ใช้เป็น double asterisk นะครับ ก็จะแปลงเหล่านี้นะให้เป็น multiple argument ก็จะเทียบเท่ากับการที่คุณโยนค่าเข้าไป มันจะแตกเนี่ย map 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 แล้วก็ทำการ print นะครับ อันนี้ผมก็จะ run นะครับ ผมก็จะใช้ตัว nodemon แล้วกันนะครับ แล้วก็ run เลยสำหรับคนที่ไม่รู้จัก nodemon ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของผมนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่รู้จะลงไงก็พิมพ์ตรงๆเลยก็ได้ครับ ก็คือพิมพ์ของ Python นะครับ แล้วก็ main ผมอยากพิมพ์ดิบๆแล้วกันนะครับ จะได้ไม่งง ก็เห็นว่าตรงนี้ก็จะปริ้นคำว่า 1 2 3 ก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัว Pydantic ของเราเนี่ยเหมือนจะมีประโยชน์อะไรถูกต้องป่ะการที่คุณจะ inherit หรือไม่ inherit เจ้าไปภายในตัวเขาเรียกว่า Pydantic เนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับ จะเพียงแค่ไอ้ตรงนี้มันรู้สึกจะไม่รองรับนะครับ การโยนค่านะครับแบบที่เป็น Pydantic มั้งโอเค คราวนี้เนี่ยผมก็จะทำการใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปปุ๊บรู้สึกมันจะรองรับละการส่ง parameter ผ่าน constructor ให้เราก็มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้ความสามารถอื่นมันก็มีครับมาดูกันนะ มันก็จะมีเหมือนกับ print นะครับตัวโครงสร้างของมันนะครับ อันนี้ผมก็จะ print ให้ดู นะครับ รู้สึกว่าโอเคผมต้องใส่ตรงนี้โทษทีครับใส่ต่อเข้าไปนะครับแล้วผมก็ run ตัว Python ใหม่ อันนี้ก็จะ print เป็นลักษณะโครงสร้าง timestamp ของมันนะครับโอเคป่ะนะครับของเจ้าตัว type ตัวนี้ คราวนี้ไฮไลท์ของมันคืออย่างนี้ครับอย่างตัวอย่างเช่นไอ้ข้างบนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพนะครับ มันก็จะทำการเหมือนโชว์ให้คุณดูว่าเราสามารถเข้าถึงข้อมูลมันได้ทั่วไปปกติ พอเรา scroll มาเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันจะมีฟีเจอร์เกี่ยวกับเรื่องของการทำเขาเรียก validation นะคือเช่นเช็คว่าเอ้ข้อมูลที่เขาใส่มามันผิดหรือเปล่า ซึ่งตัว Python เนี่ยมันเป็นสคริปต์มันไม่สามารถเช็คได้โดย default ว่า type ถูก type ผิด เราก็เลยต้องมีตัว Pydantic เนี่ยมาใช้คราวนี้ทำไงล่ะก็จะ copy ตรงนี้เลยนะ กด copy นะครับ แล้วก็มาวางต่อ ตอนนี้โค้ดเราเนี่ยสามารถรันได้ปกติถูกป่ะ ไม่ error เลย แต่ผมใส่อย่างนี้เข้าไปปุ๊บ ไอ้ตรง import เนี่ยนะครับ อาจจะโยกไปอยู่ด้านบนก็ได้นะครับก็เป็น Pydantic นะครับใส่อย่างนี้เข้าไป คราวนี้ดูนะ ผมจะทำการเอา try catch มาคุมนะครับ แล้วก็เหมือนกับทำการ สร้าง object มาตัวหนึ่งในการหยอดค่าเข้าไปไอ้คำว่า broken ตรงนี้ก็คือเขาเพียงแค่จำลองว่านี่ก็คือข้อมูลที่มันจะผิดพลาดนะ ยัดเข้าไป อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเช่น type ตัวเนี้ยจะเห็นว่าของเดิมมันเป็น integer เป็น list integer แต่เรามีการใส่แบบนี้เข้าไป ถ้าเกิดเราไม่มีตัว Pydantic เนี่ย มันก็จะไม่สามารถทำ validation ได้ คือใส่อะไรก็ใส่ได้หมดแหละนะครับไอ้ตรงนี้มันจะทำการเหมือนกับ validate แล้วก็เช็ค error report error ให้เราไล่ง่าย สามารถ debug ได้ง่ายด้วย ก็มาดูกันนะครับทำไง ผมก็จะ Python อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้จะเห็นว่ามันเหมือนกับ นะครับ หลังจากที่มันปริ้นตรงเรื่องของ time stamp เงี้ยเนี่ย ตรงโค้ดตรงเนี้ยมันก็ทำการปริ้นอะไรบางอย่างออกมา ซึ่งก็คือ print error เอง เช่น error ตัวแรกคือเกี่ยวกับ ID ครับ ID ทำไมมันบอกว่า field require ก็คือพูดง่ายๆในเคสนี้เนี่ยเราไม่ได้ส่งเจ้าตัว field ที่ชื่อ ID ให้มัน ถ้าเราเห็นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำการระบุเป็น optional ฉะนั้นเนี่ยมันก็คาดหวังว่าเราต้องส่ง ID ด้วย ผมก็จะทำการส่ง ID มันนะครับ ก็ ID เท่ากับมุดเท่ากับ 1 แล้วกันผมก็ส่งเข้าไป แล้วก็รันใหม่ดูว่า error ID หายไหม ก็จะเห็นว่า ID หายไปละนี่ error ถัดมาคือเรื่องของ timestamp ครับ ในเคสนี้ invalid data time format เห็นไหมมันเช็คทั้งหมดเลย ผมก็ทำการ copy data time ข้างบนมาใส่นะครับ เพื่อให้มันถูก format อ่ะคราวนี้ก็ run ใหม่ครับ error ก็จะน้อยลงก็จะเหลือเพียงแค่ error เกี่ยวกับเรื่องของ friend เนี่ยซึ่งก็จะบอกว่าไอ้ตัวเนี่ยอันที่3เนี่ยไม่ถูกนะ มันเป็น integer นะ แต่คุณใส่เป็น string ก็ใส่เข้าไปให้ถูกต้อง ตอนนี้ก็จะไม่มี error เกิดขึ้นแล้วพูดง่ายๆคือมันผ่านบล็อกของ try catch มาได้ ถ้าเกิดผมจะลอง print ดูนะครับ ก็อาจจะ print นะครับ แล้วก็อันนี้อาจจะสร้างตัวแปร เช่น u เท่ากับนะ v เท่าที่ u เท่ากับ แล้วผมก็ลอง print u ดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็สามารถ print ได้ปกติเลย เห็นไหมนะครับ คราวนี้ถัดมาต่อครับนอกจากความสามารถเกี่ยวกับเรื่องของการทำ data validation แบบทั่วๆไป นี่คือแบบ standard นะ คุณจะสามารถทำ data validation แบบ custom ได้ด้วย custom ยังไงนะครับ ตรงนี้คุณอาจจะต้อง import ตัวที่ชื่อว่า validator decorator มาด้วยนะครับ มันจะมีตัวที่ชื่อ validator decorator ซึ่งประเด็นคือคุณต้องทำการมาสร้างตัว validator ที่ตัว class ก็โดยการใส่ assign นะครับ แล้วก็ validator วงเล็บ แล้วก็ใส่ชื่อ field ที่คุณต้องการจะ map หรือทำการบอกว่าเนี่ยคุณกำลังทำตัว validator ตัวไหน เช่น id แล้วกัน ใส่เข้าไป อันนั้นคุณก็ประกาศเช่น check นะครับ id ซึ่งเป็นชื่ออะไรก็ได้ ตัวนี้ก็จะมีสองส่วนนะครับ ก็คือ argument ที่เป็นตัว self ของมันเองกับ value ที่ pass เข้ามา เอาล่ะ ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถทำการเขียนโค้ดเช็คได้ว่า เช่น if นะครับ value เนี่ย ถ้าเกิดมันมีค่า โอเคป่ะ น้อยกว่า0เมื่อไหร่ แปลว่ามี error คุณก็ทำการให้มัน return error แต่ syntax เนี่ยผมจำไม่ค่อยได้นะครับ ผมก็จะ scroll ลงมานะครับ scroll ลงมาเรื่อยๆนะ มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการทำ custom validator นะครับ รู้สึกจะต้องกดตรง usage ตรงนี้กดตรงนี้เลยนะครับ นี่มันจะมีตัวอย่างเห็นไหมผมจะขออนุญาตก๊อปตัวนี้มาโมแล้วกันนะครับ เอาละอันนี้ก็รู้สึกว่ามันจะเป็น integer ผมจะโมเป็นตัวนี้แทนก็คือ v มีค่าน้อยกว่า 0 ก็คือค่าติดลบในเคสเนี่ยผมก็จะบอกโอเค id เนี่ยมันจะต้อง more than zero สมมตินะก็คือต้องมากกว่า more than or equal นะครับ zero โอเคไหมส่วนนี้ก็คือถ้าเกิดค่าทุกอย่างถูกต้องเราก็ return ค่ากลับมันไปนะผมก็จะอย่างนี้นะโอเคไหมคราวนี้เรามาดูกันนะครับ ผมก็จะรันใหม่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็เห็นว่าตอนนี้ไม่มี error อะไรก็รันได้ปกติทีนี้ผมจะลองทำการจำลองดูครับ โดยการเขาเรียกว่าใส่ ตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะ แต่คราวนี้ผมจะใส่เป็นคำว่า-1นะครับ-1แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น u 2แล้วกัน นะครับ ผมจะทำการ run ดูคราวนี้จะ error ละจะเห็นว่ามัน error เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่ามันบอกว่าไอตัว id เนี่ยมันมีค่าที่น้อยกว่า 0 นะครับ ก็ถ้าเกิดมันใส่เป็น 0 ล่ะ อันนี้ก็รันใหม่ ก็เห็นว่ารันผ่านเพื่อง่ายมันสามารถทำ custom validator ได้ด้วยบางคนต้องการทำ custom validator เกี่ยวกับเรื่อง email pattern ของข้อมูลก็สามารถทำเองได้ ถัดมานะครับตัว Pydantic ยังมีข้อมูลความสามารถในการเขาเรียก export ออกมาเป็นลักษณะเหมือนกับพวก JSON format ได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นอะไรผมมาที่นี้นะ คุณสามารถ print นะฮะแล้วก็ผมอาจจะพิมพ์คำว่า user ด้านบนนะครับ แล้วก็ dot มันจะมีคำว่า schema เราสามารถ export มาเป็น JSON schema นะครับ ไอตัวนี้สามารถระบุรู้สึกจะเป็น indent มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ indent เท่ากับ2นะครับ ขอดูก่อนนะว่าใช่ไหมอ่ะขออนุญาตรันก่อนนะครับโอเค ตัวนี้ก็จะสามารถ export มาเป็น JSON format ได้ด้วย ตาม standard ของเขาเรียก Open API คือ gen เป็น doc ได้เลยนะเนี่ยนะครับเนี่ย JSON ผมก็จะทำการลองก๊อปให้คุณดูนะว่ามัน gen ได้จริงไหมนะครับนี่คือ JSON schema นะครับgen มัน J หรือบางคนก็ต้องการจะ map เป็นลักษณะ ORM database ทำได้หลากหลายมากนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องไปดูเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกเทคนิครวมถึงพวกทำ setting นะครับทำพวก setting ให้ด้วยคือเก็บบันทึกพวกค่า setting ก็จะมี อันนี้ผมก็จะมาที่เว็บไซต์ JSON นะครับ formatter แล้วก็ทำการพิสูจน์คุณดูว่า มันสามารถ gen ออกมาเป็น JSON format ได้นะครับปุ๊บก็ gen schema ซึ่งไอ้ schema ตัวนี้ก็จะไปต่อยอดทำอะไรในการ gen เป็นโค้ดทีหลังในการทำ parsing ก็ยังได้นะครับ และนี่ก็คือ เจ้าตัว Pydantic นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยเจอตัวนี้แล้วก็เอ๊ะมันเอาไว้ทำอะไรวะนะครับ ก็เพื่อง่ายมันเอาไว้ทำพวก <coughs> data validator นะครับทำเกี่ยวกับเรื่องของตัวโมเดลหรือ data class manipulator ก็คือเป็นตัวแบบเหมือนกับอำนวยความสะดวกอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของ data class อ่ะเช่น map ข้อมูล transfer ข้อมูลนะครับ ก็ตัวนี้รองรับหมดเลยนะพูดง่ายมักจะถูกใช้คู่กับพวกตัว Fast API นะครับ SQL Alchemy นะครับ ที่ เหมือนกับเหมือนต้องมีตัวแปรกลางตัวหนึ่งอะนะครับหรือ มี Object ตัวหนึ่งที่เก็บข้อมูล แล้วคุณอาจจะต้องการให้มัน validate แล้วก็ทำการเปลี่ยนแปลงข้อมูลไปมา ก็เจ้าตัว Pydantic ทำตรงส่วนนั้นแหละนะครับ รวมถึงพวก setting management เนี่ยเดี๋ยวคุณต้องใช้มันนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวอาจจะพูดกันในคลิปถัดไปแล้วกัน โอเค ในคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ